วันนี้เราอยู่กันที่ CQK หมาล่าฮอตพอตสาขาใหม่ทองหล่อเอกมัยค่ะ
บรรยากาศร้านคือชมพูหวาน feel คาเฟ่มากเลยค่ะ ก็คือลืมบรรยากาศร้านหม้อไฟแบบเดิมๆไปได้เลย แต่ที่เหมือนเดิมซึ่งวันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน ก็คือความอร่อยของรสชาติต้นตำรับจากเมืองฉงชิ่ง ที่โปรดิวเซอร์เนี่ยเชียร์มากว่าอร่อยของจริง เดี๋ยวเรามาเลือกเมนูกันดีกว่าค่ะ น้ำซุปเขามีหลายแบบเลยนะคะ แต่วันนี้ที่อยากจะมาลองคือเป็นน้ำซุปน้องใหม่ล่าสุดของ CQK ค่ะ คือซุปโสมบำรุงสุขภาพ เป็นโสมจากเทือกเขาฉางไป๋ซานอายุกว่า 6 ปี แล้วส่วนผสมก็ยังมีถั่งเช่าเกากี้และพุทราจีนอีกด้วยค่ะ น้ำซุปโสมก็คือโสมมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ รสชาติทำดีทำถึงกลิ่นหอมจนอยากเอากลับบ้านไปกินกับข้าวเลยค่ะ
กลมกล่อมมาก คือเหมือนเป็นน้ำใสๆ แต่ว่าแบบรสชาติกลมกล่อมมาก เหมือนเขาปรุงมาแล้วอะค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นโสม ได้กลิ่นสมุนไพร คือกินไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันอร่อยแบบรักสุขภาพอะ อร่อยมาก
จุ่มเนื้อให้พอสุก จิ้มกับน้ำจิ้มหม่าล่าบอกเลยว่าสองสิ่งนี้เกิดมาคู่กันจริงๆค่ะ ใครที่คิดว่าโสมฟังดูแล้วเป็นสมุนไพรจะฉุนไหม บอกเลยว่าไม่ ซดกันฟินสุดๆ
สดเลยได้ไหม
พี่พนักงานก็คือเติมน้ำซุปไม่หยุดเลย หมดไวแบบไม่ต้องงง แล้วทางร้าน CQK หมาล่าฮอตพอตยังใจดีฝากบัตรกำนัลให้กับแฟนๆเพจเรื่องจริงผ่านจอด้วยนะคะ ขออนุญาตสุ่มมอบให้แฟนๆรายการที่มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วแชร์คลิปนี้จำนวน 5 รางวัลนะคะ ใช้ได้ทุกสาขาเลยค่ะ มีสาขาสามย่าน ห้วยขวาง ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ เดอะคริสตัล เอกมัยทองหล่อ พัทยา แล้วก็ภูเก็ตค่ะ ส่วนสาขาสีชมพูทั้งตึกนี้อยู่ที่สาขาเอกมัยทองหล่อจะอยู่ติดถนนเลยค่ะ ตรงเอกมัยซอย 7 หรือสุขุมวิท 63 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึงตี 5 ติดต่อสอบถามหรือจองโต๊ะได้ที่เบอร์ 062-672-1111 ได้เลยค่ะ